กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนพี่น้องค่ะ อุ้ย ใบตองกะแตก สิพาพี่น้องมาเฮ็ดยอดแม่บายศรีพี่น้องค่ะ ยอดแม่บายศรีแบบโบราณนะคะ พี่น้องค่ะ นี่ค่ะ อันดับแรกเราก็ม้วนกรวยยอดก่อนค่ะ ม้วนกรวยยอดก่อนเด้อ ภาพก็สิหกจักหน่อยพี่น้องจ๋า เวลามีเวียกมีงานก็จะหกแนวนี้แหละจ้ะ ซ้อนใบตองเข้าไปอีกให้เพิ่นแข็งเป็นสามแผ่นนะคะ พี่น้องคะ อันนี้จะเป็นกรวยยอดแบบอีสานโบราณนะคะ นี่จ้ะ หลังจากนั้นก็ตัดตีนกรวยออก จ้ะ พี่น้องคะ จ้ะ ชั้นที่สองให้สับวางนะนี่จ้ะ สับวางให้ห่างๆ เด้อจ้ะ ไม่ต้องเอาถี่นะคะ พี่น้องคะ สับวางให้ห่างๆ เลยค่ะ จ้ะ สับวางไปสับวางมา ให้ได้สักสามชั้นเด้อจ้ะ อันนี้คือยอดจอมแหเนาะจ้ะ อันนี้ยังบ่เริ่มเด้อจ้ะ อันนี้แค่เริ่มยอดเนาะจ้ะ แค่เริ่มกรวยเนาะ ยังบ่ได้เป็นรูปเป็นร่างเนาะค่ะ นี่ค่ะพี่น้องคะ ตอนนี้เราเรียงกันได้หนึ่ง สอง สาม สามชั้นแบบนี้แล้วเนาะ ต่อไปบัดนี้พี่น้องจ๋า เฮ็ดถี่ขึ้นเด้อจ้ะ สับวางอย่างเดียว เอาถี่ขึ้นแบบนี้จ้ะ ให้ถี่กันเรียงกันลงมาเลยค่ะบัดนี้ ถ้าบ่เฮ็ดแบบนี้ก็สิบ่เป็นรูปทรงตามที่พัชชาพาเฮ็ดได้พี่น้องจ๋า เป็นเทคนิคของเพิ่นเด้จ้ะ ถ้าเฮ็ดผิดเทคนิคก็สิกลายเป็นอีกรูปทรงหนึ่งเนาะ ใผสนใจสเตปเปอร์ปากกว้างก็สั่งได้เด้อพี่น้องจ๋า นี่ใช้ดีแท้ใช้ดีว่า 250 บาท ส่งฟรีเก็บปลายทาง ไม่ใช่ 200 นะคะ พี่น้องขา พี่น้องหลายคนโทรมาเพราะว่าได้ยินพัชชาว่า 200 บ่เคยเว้า 200 พี่น้อง มีแต่ว่า 250 รวมส่งเก็บปลายทาง พี่น้องเออ ต้นทุนมาก็แพง พี่น้องเอ้ย ต้นทุนมาก็เกือบ 200 แล้ว เว้าตามซื่อ ต้นทุนมานะ ค่าส่งอีก ค่าส่งก็ 45 บาทละพี่น้อง อันนี้คือราคารวมส่งเก็บปลายทาง แล้วก็แถมลูกสเตปเปอร์ให้หนึ่งกล่องเล็กนะคะ ให้พี่น้องได้เอาไปลองใช้พี่น้องคะ ใช้ดีแล้วก็ใช้ทนเด้อจ้า นี่สับวางค่ะ วางให้ถี่กันลงมาเลยค่ะ บัดนี้เรียงกันไปเรื่อยๆ บัดนี้ขนาดแล้วแต่เฮาต้องการเลยว่าเฮาอยากได้น้อยอยากได้ใหญ่ก็เรียงลงไป พัชชาว่าจะเรียงลงไปอีกประมาณเก้าชั้นนะคะ พี่น้องคะ ถึงจะได้ทำตีนรัดข้อเนาะ ตีนหมากเบ็งเด้อจ้า เย็บลงไปเลย บ่ต้องย้านเปลืองลูกสเตปเปอร์ บางคนนะเฮ็ดชิ้นงานออกมาไม่แน่นหลวม เพราะว่ากลัวเปลืองลูกสเตปเปอร์เนาะ พัชชาเฮ็ดงานบายศรีแต่ละครั้งนี่เบิดลูกสเตปเปอร์เนี่ยเป็นกล่องใหญ่ เนี่ย เหลือแค่เนี้ย 24 กล่องเล็กนะ เหลือแค่นี้ค่ะ ก็คือใส่เต็มที่เลย เปลืองก็ไม่เป็นไรค่ะ ขาดทุนไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นะคะ พี่น้องคะ จ้ะ นี่เห็นบ่ ก็เรียงกันลงมาเรื่อยๆ แนวนี้จ้ะ จ้า พี่น้องจ๋า ตอนนี้เฮ็ดขึ้นมาเป็นรูปเป็นร่างแล้วเนาะจ้ะ พี่น้องคะ สับหว่างไปสับหว่างมา ขนาดก็เอาตามที่เราต้องการว่ามักขนาดน้อยหรือขนาดใหญ่เนาะจ้ะ พอเฮ็ดมาฮอดนี้ เฮาต้องเพิ่มขนาดกีบบักเบงของเฮาที่ให้ใหญ่ขึ้นนะคะ ถ้ากีบน้อยลงก็สิบ่หุ้มจ้ะ ต้องเพิ่มขนาดกีบให้ใหญ่ขึ้น จากข้างบนเฮาใช้ใบตอง 2 นิ้วเนาะ ประมาณทางใต้นี่เฮาอาจจะใช้ใบตอง 3 นิ้วเนาะค่ะ พี่น้องคะ เวลาเฮาเย็บบักเบงลงนี่ พยายามเย็บลูกสเตปเปอร์ลงข้างล่างเด้อค่ะ พี่น้องคะ อันบักเบงจะได้เป็นรูปเป็นร่างที่สวยงามเลยจ้ะ เย็บไล่ลงมาแนวนี้จ้ะ พี่น้องคะ ง่ายบ่ ง่ายเนาะจ้ะ พี่น้องคะ เดี๋ยวพัชชาเฮ็ดแล้วเรียบร้อยก็สิเฮ็ดตีนบักเบงใส่ ตีนบักเบงก็สิเปียรัดข้อเด้อพี่น้องเด้อ ตีนบักเบงคือสิบ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ตีนบักเบงก็ได้จ้ะ เพราะว่าเพื่อความรวดเร็วของคลิปพี่น้องจ๋า โดนหลายก็ย้านพี่น้องรำคาญหั้นนะจ้ะ เย็บลงมาเลย จำไว้หนึ่งชั้นสี่กาบ สับหว่างไปมานะคะ พี่น้องเจ้าขา ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเนาะค่ะ พี่น้องขา ขันหมากเบงยอดบายศรีแบบอีสานโบราณเนาะพี่น้องเนาะ เป็นจั่งใดเจ้าค่ะ สวยงามบ่จ้าพี่น้องขา อันนี้บ่ได้ฉีดน้ำยา บ่ได้หยังเด้อจ้ะ ให้ลูกค้าเพิ่นไปเฮ็ดเอาจ้ะ เพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วน้ำก็บ่ได้ฉีดจ้ะ เป็นจั่งใดเจ้าค่ะ สวยงามถูกอกถูกใจพี่น้องบ่ พี่น้องจ๋า หากเบิ่งแล้วชื่นชอบในผลงาน ถูกอกถูกใจ พอมกพอใจเนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากพี่น้องกดแชร์พัชชาหน่อยเด้อพี่น้องจ๋า กดแชร์ออกไปหลายๆ คลิปหน่อยเด้อจ้า ไปแล้วจ้า พบพ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า